น้องโอ๋-สิทธิชัย ลีโอ วิเคราะห์ศึกกัปปิตันเจอเมดีซาตู สูสีคู่คี่อยู่ที่การชิงจังหวะ สวัสดีเพื่อนช่อง YouTube Sor phattanachai ครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วในช่อง YouTube Sor phattanachai ใกล้เข้ามาทุกขณะครับกับศึกชิงแชมป์โลก 3 คู่กระหึ่มสังเวียนภายใต้ชื่อรายการว่า ONE Revolution ครับและก็จะถ่ายทอดสดในวันศุกร์นี้ ซึ่งหนึ่งในการแข่งขันศึกป้องกันแชมป์โลกครั้งนี้นะครับเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกของกัปปิตันในรายการ ONE ครั้งนี้กัปปิตันต้องเจอกับนักชกจอมเก๋าชาวแอลจีเรียฝรั่งเศสครับเมดีซาทูศึกนี้ถือเป็นแมตช์สำคัญของไอ้หนุ่มเซนตึงการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกกับคู่ต่อสู้ที่ได้ชื่อว่าเก๋าที่สุดในรายการทั้งยังเคยประมือกับนักชกไทยแนวหน้ามาแล้วหลายคนวันนี้นะครับผมมีข้อมูลดีๆมาฝากครับเป็นทัศนะของคนที่เคยชกกับเมดีซาทูฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกีฬาการต่อสู้ฝากกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้ด้วยครับเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเคยดวลเดือดกับเมดีมาแล้วครับโดยชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ในการแข่งขันกติกามวยไทยเมื่อเดือนตุลา 2561 ซึ่งน้องโอก็กล่าวว่าในฐานะที่เคยชกกับเมดีมาผมมองว่าเมดีเป็นนักชกต่างชาติที่ออกอาวุธได้ดีและมีประสบการณ์สูงครับการขึ้นชกกับกัปปิตันครั้งนี้ผมมองว่าไม่ง่ายสำหรับกัปปิตันเผลอๆอาจมีนับมีน็อกอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนก็อยากให้ทั้งสองคนชกกันให้สนุกชกกันให้เต็มที่นะครับรอติดตามครับอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อก็คือสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องสิทธิชัยก็นักชกคิกบ็อกซิ่งระดับโลกครับรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเมดีมานานในฐานะที่เคยชกร่วมรายการเดียวกันมาหลายครั้งและยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาค่ายเวนอมแห่งเมืองพัทยาที่เมดีเป็นหุ้นส่วนและผู้ฝึกสอนอยู่ทั้งคู่จึงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในฐานะที่ผมรู้จักเมดีมานานแล้วก็ติดตามกัปปิตันมาโดยตลอดคู่นี้เป็นการชกที่สูสีครับฝ่ายเมดีเป็นนักชกที่เก๋าประสบการณ์ส่วนกัปปิตันก็เป็นมวยที่มีอาวุธหนักหน่วงคิดว่าสูสีและต้องสู้กันถึงฎีกาแน่นอนจะแพ้ชนะก็อยู่ที่เหลี่ยมมวยและการผ่านมวยครับซึ่งผมคิดว่า ถ้าพูดถึงการผ่านมวยเมดีดูดีกว่าแต่กัปปิตันก็ได้หนักผมว่าสนุกแน่นอนต้องดูให้จบครับผมก็จะคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลย และอีกหนึ่งคนนะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือลีโอปินโตครับนักชกชาวฝรั่งเศสหัวใจไทยซึ่งเขาเองก็คือคู่ต่อสู้รายล่าสุดของเมดีบนเวที ONE ครับทั้งคู่เคยประมือกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็เมดีเป็นฝ่ายชนะเมดีเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2563 โดยลีโอนะครับก็กล่าวว่าสำหรับคู่นี้น่าดูจริงๆครับผมต้องบอกว่าเขาเป็นมวยที่ชกยากที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยเจอมาก็ว่าได้ จะว่าเขาเป็นมวยฝีมือก็ไม่ใช่จะเป็นมวยเดินใช้ร่างกายก็ไม่เชิงผมว่าเป็นมวยจับทางค่อนข้างยากครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาลักษณะไหนตอนที่ผมชกกับเขาครั้งที่ผ่านมาใน2ยกแรกก็ยังจับทางไม่ได้มาจับทางได้ในยกสุดท้ายซึ่งก็สายไปแล้วครั้งนี้นะครับเป็นคู่ชิงแชมป์ซึ่งต้องชกกัน5ยกก็อยู่ที่ว่ากัปปิตันจะจับทางของเมดีได้เร็วขนาดไหน เขาจะชกตามเกมของตัวเองหรือจะคอยแก้เกมของเมดีบนเวทีคงต้องว่ากันอีกทีครับในเรื่องของสภาพร่างกายผมว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีใครแพ้ใครอยู่แล้วทางด้านทีมงานเพชรยินดีเตรียมพร้อมเป๊ะทุกอย่างส่วนเมดีถึงจะอายุ37ปีแล้ว แต่ตอนนี้ร่างกายเขาฟิตมากครั้งล่าสุดที่ผมเจอเขาเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเยอะและตัวใหญ่มากที่สำคัญเขาบอกว่าครั้งนี้จะเป็นไฟต์สุดท้ายของเขาแล้วสำหรับคนที่จะชกครั้งสุดท้ายในชีวิตผมเชื่อว่าทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมเต็มร้อยแน่นอนคือพร้อมที่จะตายบนเวทีเลยก็ได้แต่ไม่ว่าจะเป็นใครชนะครับคู่นี้สนุกมากแน่นอนก็ฟังสัมภาษณ์ทั้ง3คนแล้วก็น่าสนใจแล้วครับแล้วก็ได้ข้อมูลใหม่ๆด้วยอย่างที่ลีโอเองนะครับก็บอกว่าเมดีจะชกไฟต์นี้เป็นไฟต์สุดท้ายถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเชียร์คู่นี้ดูเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยกัปปิตัน vs เมดีซาตูเจอกันในรายการ ONE Revolution ถ่ายทอดสดวันศุกร์นี้ครับเริ่มคู่แรกเวลา 17.30 น.